ต่อหรือพอแค่นี้ดีคะ
รักเขาข้างเดียวควรไปต่อหรือพอแค่นี้มึงยังคิดไม่ได้อีกเหรอ มันก็พูดอยู่ว่ามึงรักเขาข้างเดียวมึงจะไปต่อถึงไหนล่ะมึงต่อถึงโลกหน้าชาติหน้าตายจากกันก็ยังไปตามรักตามจองล้างจองผลาญก็อยู่เหรอนี่มึงจะเป็นสัมภเวสีแล้วนะมึงจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะนะเนี่ยกูว่าอย่างนี้นี่ถ้าสิงได้สิงแล้วนะกูว่า ก็เขาไม่รักมึงอ่ะมึงจะไปยินดียินร้ายเขาทำไมก็ควรจบแค่นี้แล้วเขาไม่เอามึงอ่ะก็ไปหาคนใหม่ก็แค่นั้นเองมันง่ายนิดเดียวไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับเขาตัดใจเลยข้างเดียวไม่งั้นมึงก็เปิดเผยกันมาเลยกูชอบมึงมึงว่าไงพูดมาอย่างเงี้ยถามมาเลยถ้ามันไม่เอาโอเคกูไปจากมึงเองจบเราแยกกันก็แค่นั้นเองคนที่เราแอบชอบถ้าเรายินดีในการแอบชอบแล้วเราบอกว่าเรามีความสุขในการแอบชอบเราจะทำต่อไปโอเคเรารับสภาพได้ยินดีต่อความทุกข์นั้นแม้เขาจะชอบใครก็ตามเราจะแม้เขาจะไปรักใครเอ็นดูใครโอเคเราจะฝืนทนได้ไม่เป็นไรเราจะรับแล้วไปนอนร้องห่มร้องไห้ปัญญาอ่อนทำมิวสิกวิดีโอที่บ้านกูจะกระโถนตีกระบาลก็ให้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารับไหวทำไปเถิดแต่ถ้ารับไม่ไหวทำยังไงเดินออกมาซะเราจะได้ไม่มีความทุกข์ในปัจจุบันอย่าพยายามไปสร้างเหตุแห่งความทุกข์ให้เกิดขึ้นในปัจจุบันอย่าไปสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้เกิดขึ้นในปัจจุบันเราต้องมีความสุขในปัจจุบันไม่มีก็ไม่ตายเออไปหาใหม่ เออประมาณนี้
เพื่อนฝากถามมาค่ะว่าชื่ออาจารย์เบียร์ผิดศีลไหมคะ
อะไรนะ
ชื่ออาจารย์นะคะผิดศีลไหมคะ
เพื่อนมึงคือใคร กูอยากรู้ตอนเนี้ยมึงหรือเพื่อนมึงที่เป็นคนถามกูว่ามึงมีปัญหากับกูแล้วที่กูตอบคำถามเมื่อกี้เนี่ย
เพื่อนค่ะ
เพื่อนเหรอเพื่อนคนไหนชี้มาเลย ไหนอ๋อมันถามอาจารย์ว่าชื่อเบียร์ผิดศีลไหมกูไม่ได้แดกตัวเองนี่ ถ้ากูแดกตัวเองนะผิดศีลแน่ไง เออ